ครูอันพัสดุอะไรคะทำไมเยอะแยะจังเลย
อันนี้เป็นผ้าที่ลูกค้าส่งมาแก้ค่ะพี่ตุ๊กคือคืออย่างเวลา
ค่ะ จากไหนคะเนี่ย
อันนี้จากจากปทุมค่ะ
อืมโอ้มาจากต่างจังหวัดได้เลยเหรอเนี่ย
ก็ ใช่ใช่ก็ก็คืออย่างนี้ค่ะพี่ตุ๊กอย่างของอันนะนอกเหนือจากว่าลูกค้าที่เขาอยู่ใกล้อย่างเงี้ยเขาก็มาหาอันที่บ้านใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลค่ะก็ส่งไปรษณีย์มา
ค่ะ ค่ะ อืม เยอะแยะเลยสามารถส่งไปรษณีย์มาได้เลยใช่ไหมครูอันก็รับรับใช่ไหมช่องทาง
ได้ ได้ค่ะ ได้ได้
ทาง
อ่า
ส่งมาจากทางบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อรับแก้ด้วยเนาะ
ก็ ใช่ก็ก็คืออย่างเงี้ยค่ะเวลาที่แบบคือสมัยเนี้ยมันง่ายเนาะพี่ตุ๊กเวลาที่แบบ
ค่ะ อืม
ลูกค้าส่งอ่ะอย่างแบบบางทีลูกค้าอยู่ไกลเงี้ยเขาก็สามารถส่งไปรษณีย์มาได้แต่ว่าในตอนแรกค่ะถ้าหากว่ายังเป็นมือใหม่นะคะพี่ตุ๊กหลายคนจะมีความแบบสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเรายังเป็นมือใหม่เรารับได้เลยไหมคำตอบคือยังไม่ควรค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าถ้าหากว่าเป็นลูกค้าทางไกลแบบนี้เราจะต้องเอ่อมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งก่อนให้เราแบบ
ค่ะ ให้เราแบบ
รู้วิธีการแก้ไซส์ในแบบที่เจอกันตัวเป็นๆค่ะให้เราเก่งก่อนแล้วต่อจากนั้นค่ะเราถึงจะรับลูกค้าทางไกลเนาะโอเค
ค่ะ ค่ะ เราสามารถอืมรับแบบ ส่งไปรษณีย์มาได้เลยอะเนาะ
ได้ได้เดี๋ยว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 อันจะแกะให้ให้ให้พี่ตูแล้วก็ให้เพื่อนๆดูเนาะ
ค่ะ ได้แกะแกะแกะให้พี่ตุ๊กดูหน่อยโอ้โหมีตั้งหลายกล่องเลยสองสามกล่องเลย
โอเค โอเคค่ะ
คือคือไม่ไม่เกี่ยงเลยใช่ไหมคะครูอันว่าเป็นเสื้อหรือกางเกงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ไม่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าของอันน่ะจะต้องจะต้องลูกค้าเนี่ยจะต้องแบบพูดคุยกันก่อนนะคะส่งรายละเอียดมาให้อันดูก่อนว่าหน้าตาชุดเป็นแบบไหนแล้วอันก็จะประเมินราคาให้เขาแบบคร่าวๆก่อนค่ะ
ค่ะ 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 ต้องต้องไลน์ต้องไลน์มาคุยกันก่อนไหมอะหรือว่าส่งของมาเลยหรือหรือต้องโทรมาก่อน
ใช่ ไม่ค่ะต้อง ต้องคุยกันก่อนเท่านั้นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอันจะได้ประเมินราคาให้ก่อนว่า
ค่ะ อื
ราคาค่างานแก้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ค่าส่งค่าอะไรแบบเนี้ยค่ะลูกค้าต้องเป็นคนรับผิดชอบด้วยว่าเขาแบบรับได้ไหม
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ
โอเค
้เยอะเลย
นี่เลยค่ะพี่ตุ๊กเดี๋ยวดูทีละถุงเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เผื่อว่าใครแบบอยากจะรับงานช่องทางออนไลน์จะได้รู้ว่า
อืมต้อง
อันนะคะทำแบบไหนโอเค <laughs> ผ้าหนักเขาก็เลยส่งมาเป็นสองกล่องนะคะ
ค่ะ อันนี้อันนี้คืออะไรเอ่ยกางเกง
ใช่ค่ะเป็นกางเกงยีนค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็คืออย่างนี้ของอันนะคะโดยส่วนมากนะคะลูกค้าอันนะเขาก็จะเป็นแบบเอ่อพวกงานป้ายงานแบรนด์ค่ะเนี่ยเห็นปะ
อืมค่ะ
ก็เป็นงานแบรนด์ทั้งหมดเลยนะคะที่ลูกค้าส่งมานะคะก็คือเวลาที่เขาจะส่งมาแก้กับอันนะคะอันก็จะประเมินราคาให้เขาก่อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นงานแบรนด์ทั้งหมดเลย
อืม
เห็นไหมคะเป็นงานแบรนด์นะคะที่ลูกค้ามาแก้
เยี่ยมเลยค่ะ
พวกเนี้ยค่ะลูกค้าเขาก็จะมีจะมีตัดขาแล้วก็จะมีแก้ทรงค่ะนี่นะคะ
คือส่วนมากเขาจะเขาจะติ๊กไว้ให้ครูแล้วใช่ไหมหรือว่าครูอันต้อง
ใช่ เขาจะเขียนมาเลยค่ะพี่ตุ๊กเดี๋ยวนะ
อ๋อเขียนมาแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะนี่นี่
ค่ะ อ๋อจะเขียนใส่กระเป๋ามาใช่ไหมอื
ในกระเป๋า ใช่ค่ะใช่บางคนก็จะแปะมาเนี่ยค่ะเขาจะเขียนเลยว่าตัวนี้ตัดขาอย่างเงี้ยค่ะอืม
ม เยี่ยมเลย ค่ะ
เพราะว่าหลายคนนะคะที่เขาอาจจะบางทีแบบอาจจะเคยบาดเจ็บจากการแก้แบบร้านใกล้บ้านอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เขาก็ยอมเสีย
ค่ะ อืม อาจจะไม่ถูกใจอะเนาะ
ใช่ยอมเสียค่าส่งยอมเสียค่าส่งไปส่งกลับค่าแก้อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็จะยอมถ้าหากว่าเราแบบฝีมือเราถึงจริงๆนะคะ
ก็เลยส่งมาให้ครูอันอืม ค่ะ อืม ค่ะ
นี่แหละค่ะเห็นไหมคะ
โอ้โฮ
เนี่ยเป็นงานแบรนด์ทั้งหมดเลยเขาก็จะติดมาให้อันเดี๋ยวอันขออนุญาตล้วงดูก่อนนี่อ่ะตัวนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นไหมคะเขาก็จะเขียน
อืม เขาเขียนมาเลยเท่าไร
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาเข้าเท่าไร
ใช่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนส่วนมากของอันก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นผ้า
ค่ะ ลูกค้าประจำไหมหรือว่าลูกค้าแบบ
ประจำค่ะประจำประจำคือจริงๆแล้วพี่ตุ๊กอันไม่ได้มีอันไม่ได้มีลูกค้าเยอะนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันมีแค่ลูกค้าแค่ไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของอันเนี่ยเขาจะ
เขาไว้ใจแล้วไง ใช่ไหมคะไว้ใจครูอันแล้วก็จะมา
ใช่ ใช่เขาก็จะส่งมาแก้เรื่อยๆใช่แล้วก็แต่ละคนนะคะอันนี้คือเจ้าเดียวนะคะพี่ตุ๊ก
ส่งมาให้เรื่อย ๆ อยู่ ค่ะ อืม
เจ้าเดียวนะ เดี๋ยวเปิดดูไปพร้อมกันเลย
ค่ะ
พอดีวันนี้พี่ตุ๊กมาหาอันแบบอันก็เลยแบบว่ารบกวนให้พี่ตุ๊กถ่ายให้หน่อย
<chuckles> อืม
จะได้แบบว่า
ได้ค่ะ ๆ
นี่นะคะทุกคนนี่อย่างที่บอกไปเนาะลูกค้าอันส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นพวกงานป้ายงานแบรนด์เขาก็จะส่งมากับร้านที่เขาค่ะ
อืม ถ้าเราเก่งแล้วเนี่ยเราสา
ไว้ใจ
ไม่สา ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าร้านก็ได้เนาะ
ใช่
รับแบบช่องทางออนไลน์
ใช่ค่ะ
ส่งไปรษณีย์มาก็ได้อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างสวยเลย
ใช่
อืม
ก็ลูกค้า
แต่เราต้องเก่งก่อนเนาะ
ใช่ค่ะพอลูกค้าเขาไว้ใจเนี่ย
เนี่ยเราต้องฝึกฝนถึงจะได้แบบเก่งเหมือนครูอัน
ใช่พอเราเก่งนะคะแบบพอพอเขาไว้ใจเราค่ะหรือว่าเรามีผลงานที่อยู่ในระดับที่
ค่ะ อืม
มันโอเคอะงานก็จะมางานก็จะมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ งานก็จะมาอืม
ใช่เราทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปไปมีหน้าร้านก็ได้ค่ะ
อืม ดีเลยค่ะ
นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นงานของลูกค้าที่ส่งมาแก้กับอันนะคะก็สามารถส่งทางไปรษณีย์ได้เหมือนกันอันนี้เพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะคนที่แบบอยากจะรับงานช่องทางออนไลน์มันก็เป็นอีกช่องทางนึงค่ะที่ดีมากๆเลยทำให้เราแบบมีลูกค้าที่หลากหลายมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
เนาะโอเคนะคะเพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยค่ะ